อานิสงส์ของการทอดกฐิน อ่าไม่ใช่บุญผ้าป่าเป็นบุญกฐินบุญกฐินนี่ถือว่าเป็นเลิศเป็นที่หนึ่ง บุญกฐินนี้ใครทำแล้ว สวรรค์อยู่ข้างหน้าญาติโยมทั้งหลายยิ่งที่ว่าญาติโยมได้เป็นเจ้าภาพ แม้กระทั่งเจ้าภาพร่วมเจ้าภาพร่วมโยมเข้าใจไหมครับว่าเจ้าภาพร่วมโยมมาช่วยเป็นเจ้าภาพสามัคคีเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมมีชื่ออยู่ในคณะกรรมการหรือไม่มีชื่อแต่โยมมาร่วมบุญร่วมกุศลนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพ จะได้บุญมากบุญน้อยอยู่ที่ญาติโยมคิดถ้าญาติโยมคิดว่าเรามีความศรัทธาต่อวัดท่ามะเดื่อเรามีความศรัทธาต่อวัดต่างๆที่เราทอดกฐินบุญนั้นก็จะสำเร็จญาติโยมทั้งหลายสำเร็จด้วยความคิดของญาติโยมแต่ถ้าญาติโยมว่าเพื่อนทำร้อยนึงเราทำกันสักร้อยแต่เราไม่คิดถึงบุญทำไม่ไม่เสียชื่อนี้อย่างนี้ถือว่าไม่ได้บุญ ถ้าเป็นสวรรค์ก็ได้สักครึ่งหนึ่งไม่ถึงสวรรค์ อย่างนี้ญาติโยมถ้าเรามีใจบริสุทธิ์เราคิดดีเราทำดี ยิ่งเราทำในบุญแล้ว มันก็เป็นผลดีกับเราเป็นประโยชน์กับเราเป็นกุศลกับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ญาติโยมเดินทางกันมา จากทุกที่ทุกทางทั้งใกล้ทั้งไกล มาให้กำลังใจอาจารย์สมจิตและพี่ดีและก็ญาติญาติโดยเฉพาะคุณสมปองดวงจิตและคณะที่มาจากจังหวัดแพร่ ได้นำปัจจัยได้นำองค์กฐินมาฉลองณที่นี่นั้น ก็ให้ญาติโยมนั้นได้รับบุญเพราะญาติโยมนั้นมีจิต มีจิตใจที่พลอยยินดี พลอยยินดีกับคณะเจ้าภาพแม้เราไม่เป็นเจ้าภาพแต่เราพลอยยินดีเราก็ได้รับบุญดีนี่แหละญาติโยมทั้งหลายเราจึงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แม้เราจากโลกนี้ไปไม่มีใครหรอกญาติโยมที่ไม่จากโลกนี้ไป อาตมาเองก็ต้องจากสักวันหนึ่ง อันนี้พูดถึงอาตมาสักนิดหนึ่งไหนๆก็มาเจอญาติโยม อาตมานี้ใช้ชีวิตอยู่อย่างเครียด ใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่เป็นสุข ปีที่แล้ว อาตมาเป็นไตวาย ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง ไม่นึกว่าจะมีวันนี้ จากชีวิตที่เศร้าชีวิตที่หมองเดินไปไหนก็ไม่ได้ตัวเนื้อตาก็ดำผิวคล้ำหมดเพราะเลือดมันไม่ดีเลือดตกเกรด อาตมาใช้ชีวิตสู้ชีวิตสวดมนต์ขอพรจากหลวงพ่อศิลาในอุโบสถของของอาตมานี่แหละ ผ่านไปก็ยกมือไหว้ทีขอให้ได้ไตบริจาคขอได้ไตบริจาคแม้กระทั่งอดีตสีกา อดีตภรรยาเนี่ยโยมลูกๆทั้งสามคนมีเลือดกรุ๊ปเดียวกับอาตมาหมดกรุ๊ปเอแล้วทุกคนเต็มใจให้หมดแต่อาตมาปฏิเสธบอกไม่เอาอาตมาก็อายุห้าสิบหกปีแล้วอยู่ได้ไม่นานลูกเอาลูกเอาไว้เถอะ โยมศรีกาเอาไว้จะได้เลี้ยงลูกๆอย่ามาเอาอย่ามาอย่ามา อย่ามาถวายเลย ก็ใช้ชีวิตอยู่มาสี่ปีเต็มๆญาติโยมด้วยความที่มีมานะ ไม่ประมาทในการทำบุญทำบุญทุกครั้งเนี่ยทำบุญทุกครั้งนะโยมอาตมาเป็นพระก็ทำนะโยมอ่าเราสมมติจะเห็น ไปทุกวัดทำบุญอยู่มาวันหนึ่ง สภากาชาด ได้ติดต่อมายังโรงพยาบาลมอโดยที่อาตมาไม่รู้ตัววันนั้นเป็นวันพุธ จำได้อีก แล้วก็อาจารย์บรรเจิดเนี่ยเป็นคนพาไปฟอกไตอาจารย์บรรเจิดก็ไม่รู้ อาตมาบอก บอกพยาบาลว่าทำไมต้องเจาะเลือดไปเจ็ดเจ็ดหลอด หลอดใหญ่ๆโยม แล้วก็พยาบาลบอกว่าท่านเมื่อกี้มอโทรมาว่าให้เจาะเลือดท่านไปเจ็ดหลอดเพราะวันนี้มีไต ที่เขาบริจาค ดี เอ็น เอ ตรงกับท่านเปี้ยเลยตรงกัน แบบ แบบเนียนเลยไม่มีพลาดไม่มีเพี้ยนอาตมานอนนอนฟอกไตอยู่นั้นโยมก็ไปถึงโรงพยาบาลมอ พยาบาลมอก็เช็คร่างกายเลยด่วนเลยปุ๊บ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 แล้วก็ให้ไปนอนพักแล้วพยาบาลก็มาโกนขนโกนขนอะไรหมด ยังไม่นึกว่าอะไร วันนี้มันเป็นวันอะไรของเราเนี่ย สองทุ่มญาติโยมสองทุ่มก็ลุนเข้าในห้องผ่าตัดเปลี่ยนเลยวันนั้นญาติโยมมันพุธ เปลี่ยนไต ผ่าไต เปลี่ยนตีสองเข้าไปห้องผ่าตัด เก้าตีเก้ากลางคืนโยมตีสองเสร็จดุนออกมายังไม่รู้สึกตัวก็มานอนพักฟื้นเนี่ยโยมจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ต้องฟอกไตแล้วได้ได้ไตบริจาค ก็เป็นบุญญาติโยมทั้งหลายเพราะเพราะอาตมาทำบุญและอาตมาครองผ้ากาสาวพักเป็นพระ ปฏิบัติดีอาจจะปฏิบัติชอบไม่ค่อยดีแต่เราปฏิบัติดีมาตลอด คนเราจะให้ดีไปหมดก็ไม่ได้ญาติโยมแม้กระทั่งพระอาจเป็นที่ติฉินนินทาของชาวบ้านมั่งแต่ส่วนน้อยก็ยอมรับแต่การปฏิบัติการพัฒนาวัดนั้นอาตมาทำจริง ปัจจัยของญาติโยมที่มาทอดกฐินทุกปีไม่ได้เอาไปไหนบริ มาบูรณะวัดแบบทุกสตางค์ แล้วก็คณะกรรมการของวัดท่าประเดื่อไม่มีนะโยมไม่มี อาตมาเป็นคนจัดการหมดแล้วก็มีรายการหมดใครมาขอดูแลนี่มีหมดอย่างนี้ญาติโยม เพราะฉะนั้นญาติโยมภูมิใจได้โดยเฉพาะ